กันฝุ่นขาดครับ อือหือ ฝน ฝนลงเม็ดแล้ว
อยู่นครพนมค่ะ กับพวกล้อ กลับไปไปมามาแล้วแต่ ยังบอกพระเจ้า ยัง
ขอสาบานว่ายังก็คือว่าข้าพเจ้านี่ฝนกำลังตกนี่
ไอ้ว่าอยากเป็นแนวรวมนั่นนี่
แต่ยืนตายตรงนั้นก็เถอะ
ตอนจัด
ไปเลยค่ะกลับมาเลย กลับเราไปใส่ทองกันใส่ข้าวโพด
คือบ่หล่อมัน
ถ้าถูกมาตาม
มาเปิดตัวเนี่ยวะโอ้ขอโทษเออ
เอฟซีฟังเองนะครับ เพื่อนเขาบอกตรงนี้
บ่มีแต่ว่ามีคนโทรตาม
เรื่อยหาไปเรื่อยนะ
โสด มีนายมูโสดด้วยวะ ไปเลย ไปเลยทีเด็ดกำลังมาทีเด็ดกำลังมา
ไหน
หกโลลากลูกกำลังมา
อ๋อ
หัวยาวอ่ะหัวยาว
หัวยาวมายัง